อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผู้ใช้ INC Funnel Builder สามารถใช้ได้นะครับ ก็คืออมันจะมีตัว เอ ไอ ที่เอาไว้ช่วยสำหรับการเขียนคอนเทนต์นะครับ เขียนคอนเทนต์โฆษณา หรือว่าเขียนคอนเทนต์ลงเว็บไซต์เนี่ยที่เราทำขึ้นมาไว้ให้ใช้ฟรีนะวิธีใช้งานก็คือล็อกอินเข้าไปที่ วี ไอ พี เนี่ยนะครับโซน วี ไอ พี area นะครับ แล้วก็เมนูด้านบนมันจะมีคำว่า เอ ไอ อยู่นะครับ ถ้าเอาเมาส์มา hover ครับ ก็จะเห็นว่ามี เอ ไอ อยู่ สอง ตัวนะครับ ตัว Copycraft เอ ไอ นะ หน้าตาจะเป็นน้องจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ กับอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Hook Magician เอ ไอ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีใช้งานว่ามันใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นที่จะเล่นกับมันยังไงนะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเห็นว่าไอ้เจ้า Copycraft เนี่ยจะช่วยเรา research หก เรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ เริ่มตั้งแต่ลูกค้าเราควรจะเป็นใคร หรือว่ากลุ่มเป้าหมายควรจะเป็นใครนะครับ แล้วก็ไปสู่เรื่องอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละเรื่องนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะ research ก่อนว่าเออเราควรจะทำโฆษณาหรือว่าทำคอนเทนต์หากลุ่มเป้าหมายไหน เราก็อยู่ที่แท็บที่หนึ่งเนี่ยแหละครับ ลูกค้าในฝันนะครับ จากนั้นเราก็กรอกข้อมูลสินค้าของเราลงไปนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลประโยชน์ของสินค้านะครับ จากนั้นเราก็กด submit แล้วก็รอสักพักหนึ่งเขาก็จะ research กลุ่มเป้าหมายมาให้นะครับ คราวนี้วิธีที่เราจะเล่นกับมันได้มากกว่านี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงประโยชน์เนี่ยแหละครับ เพราะว่าไอตัว เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะทำงานตาม input ของเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับ input นะ สมมุติว่าเรา generate แล้วเราลองดูแล้วเรารู้สึกว่าเราก็เออเราก็ก็โอเค แต่ว่าเรายังไม่ค่อยถูกใจมากนะครับ แล้วเราอยากให้เขา generate แล้วให้ได้ผลลัพธ์แบบใหม่ๆ ให้เรามาปรับตรงประโยชน์ตรงนี้นะครับ หรือบางทีที่เราเออเราอาจจะโอเคแล้วแล้วเราก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปไปทำคอนเทนต์เรียบร้อยแล้ว พอเวลาเราอยากจะมาทำอยากจะให้ เอ ไอ ช่วยอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็มาปรับตรงนี้นะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าสินค้าคือคอร์สสอนยิง ad TikTok แล้วประโยชน์คือเรียนรู้ที่ ad TikTok เสร็จแล้วเราได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วนะครับ เราอยากให้เขา generate ข้อมูลใหม่ๆขึ้นมานะครับ ผมอาจจะมาแก้ตรงนี้เป็นคอร์สสอนยิง ad TikTok วิธีก็คือแก้ปัญหายิง ad TikTok แล้วไม่แม่นกลุ่มเป้าหมายแบบนี้นะครับ แล้วก็กด submit ใหม่นะครับ การ generate สองรอบนี้นะครับ จะได้กลุ่มเป้าหมายที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่า input มันแตกต่างกันไปแล้วนะครับ แล้วก็เหตุผลเนี่ยมันก็จะมันก็จะต่างกันไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีเล่นที่เราอยากจะได้ข้อมูลใหม่ๆนะครับ ก็ให้มา edit ไอตัว input ของเราเนี่ยนะครับ คราวนี้พอเราได้กลุ่มเป้าหมายเสร็จปุ๊บอ่ะสมมติว่าเราชอบเจ้าของร้านออนไลน์ copy ไปนะครับ แล้วเราก็จะไปสู่ประสบการณ์นะครับ paste ไอตัวลูกค้าในฝันลงไปแล้วกด submit นะครับ พอมาสู่ประสบการณ์เนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาช่วย research มาให้นะครับ จะเป็นประสบการณ์เลวร้ายของกลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นลักษณะของการ complain นะหรือหรือว่าการการบ่นนะครับ คือว่าแบบเป็นเป็น wording ที่ควรจะเป็น wording ที่เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ เวลาที่ผมสอน copywriting เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ยากมากๆเลยก็คือการพยายามบอกให้เขียน text หรือว่าเขียน wording ที่มันเป็น wording แบบมีมิตินะที่มันเห็นภาพจริงๆ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราจะพูดถึงเรื่องของประสบการณ์ที่ว่ายอดขายตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แทนที่เราจะบอกว่ายอดขายตกนะยอดขายตกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันเห็นภาพไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการที่ดีกว่านั้นก็คือเราอยากได้ wording จริงๆอ่ะที่มันทำให้มันเห็นภาพชัดกว่านี้นะครับ แล้ว เอ ไอ ตัวนี้มันจะช่วยได้มากเลยนะ เช่น ลงทุนไปในแคมเปญนะไม่เห็นผลกลุ่มเป้าหมายก็ไม่ใช่ที่ต้องการ อะไรแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเป็น wording ที่มีมิติมากขึ้นนะ มัน visualize ได้ดีกว่า มันเห็นภาพได้ดีกว่านะครับ ใช้เวลาทำคอนเทนต์นานมากเลย แต่สุดท้ายดึงดูดลูกค้า ดึงลูกค้าไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ไม่สามารถดึงลูกค้าได้นะครับ เว็บอื่นให้ผลลัพธ์ดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับคลิกเยอะแต่ยอดซื้อไม่ขยับเห็นไหมครับไอ้คำว่าไม่ขยับเนี่ยคือสิ่งที่ผมเรียกว่าเรียกมันว่ามีมิตินะครับ มันดีกว่าคำว่าไม่มีคนซื้อนะไม่เกิดยอดขายอะไรแบบนี้นะครับ ยอดซื้อไม่ขยับอะไรแบบนี้นะครับ คืออันนี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่า wording ที่มีมิติในวงการในในเทคนิคของ copywriting นะครับ เอ ไอ ตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ ส่วนแรกคือประสบการณ์อันเลวร้ายใช่ไหมครับ research ตรงนี้ออกมาปั๊บเนี่ยอ่ะอย่างที่บอกนะ ถ้าสมมติเราไม่ถูกใจนะครับ ก็ให้มาแก้ไขตัวประโยชน์นะครับ เปลี่ยน input ใหม่นะครับ พอเปลี่ยน input ใหม่ปั๊บผลลัพธ์มันก็จะแตกต่างออกไปนะครับ แต่ถ้าเราโอเคแล้วเรากดคัดลอกนะครับ แล้วเราก็ไปต่อเนาะ ไปที่สาเหตุนะครับ แล้วเราก็ paste ตรงนี้เข้าไปนะ แล้วกด submit นะครับ คราวนี้ก็จะ generate สาเหตุของไอ้ประสบการณ์เลวร้ายหรือไอ้ complaint ที่เกิดขึ้นเนี่ยออกมาให้นะครับ ก็จะมีเรื่องของต้นเหตุอ่ะปัญหามันเกิดจากอะไร เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ยังไงนะครับ แล้วก็ศัตรูตัวร้ายคือใครนะครับ พอเราโอเคกับตรงนี้นะ ก็กดคัดลอกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ พวกพ้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ research ที่ ช่วยค้นหามาว่าใครอีกบ้างที่มีปัญหาประมาณนี้นะครับ แล้วเขามีข้ออ้างให้กับตัวเองยังไงนะครับ แล้วก็ไอ้พวก คนที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับ ควรจะตั้งชื่อเรียกให้กับเขาว่ายังไงนะครับ ถ้าเกิดโอเคแล้วเราก็คัดลอกนะ แล้วก็ไปต่อที่วิธีแก้ปัญหานะครับ วิธีแก้ปัญหาเนี่ยไม่ต้องกรอกอะไรก็ได้นะ เพราะว่าข้อมูลถ้าทำไล่มาตั้งแต่การค้นหาลูกค้าในฝันเนี่ย ข้อมูลมันจะเพียงพอแล้วสำหรับการ research วิธีแก้ปัญหา หรือที่เราเรียกว่าเรียกกันว่า unique mechanism นะครับ ก็กด generate ได้เลยนะครับ เขาก็จะช่วย formulate นะ ช่วยสร้างวิธีแก้ปัญหาที่ค่อนข้าง unique หรือว่าแตกต่างจาก สินค้าคู่แข่งออกมาให้นะครับ ตัววิธีแก้ปัญหาเนี่ยจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราพยายามจะหาวิธีที่มันแตกต่างเนาะ พอได้ตรงนี้มาปั๊บเราก็เหมือนเดิม copy นะครับ แล้วก็ไปที่ส่วนสุดท้ายที่ผมคิดว่าโฆษณาจะเป็นโฆษณาไม่ได้เลย ถ้าไม่มีการเคลมนะครับ ไม่มีการสัญญาว่าเอ้ยคุณจะได้อะไรนะครับ ตัวนี้ก็เลยเอามาไว้เป็นตัวสุดท้าย แล้วก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาก่อนเพื่อที่จะมา generate ตัวนี้นะครับ ก็ generate ปั๊บมันก็จะได้ข้อมูลมานะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ข้อมูลเปลี่ยนไปนะครับ เราก็สามารถที่จะมา edit เนี่ยครับ edit ตัว input ของเรานะครับ ตัวประโยชน์อะไรพวกนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี testimonial เราเคยมีลูกค้ามาก่อนเนาะ แล้วลูกค้าเคยรีวิวไว้ให้เราว่ายังไงบ้าง เราตรงนั้นนะครับมาใส่เป็นประโยชน์ก็ได้นั่นคือประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับลูกค้าจริงๆใช่ไหมครับ ลองไปเอาตรงนั้นมากรอกที่ประโยชน์แบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็ลอง generate generate ดูนะครับ มันก็จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ตัว Copycraft เอ ไอ ช่วย research ให้กับเราได้นะครับ ก็จะเอาไว้ใช้สร้าง ad campaign ที่มีพลังในการโน้มน้าวมากขึ้นนะครับ นอกจาก Copycraft นะครับ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Hook Magician เอ ไอ นะครับ ก็ให้ไปที่เมนูด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Hook Magician เอ ไอ ตัวนี้นะครับ อ่ะก็จะมาสู่หน้า เอ ไอ อีกตัวหนึ่งนะที่ทำงานต่างกันนะครับพอมาที่หน้านี้นะเลื่อนลงมาก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีข้อมูลแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะครับที่บังคับให้กรอกเนาะอย่างแรกคือสินค้านะครับต่อมาคือประโยชน์แล้วก็ลูกค้าในฝันนะครับ ช่องอื่นๆเนี่ยมันจะมาไว้ว่า optional คือจริงๆจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับประสบการณ์นะสาเหตุแห่งปัญหาพวกพ้องอะไรพวกนี้นะครับรวมไปถึงอันสุดท้ายด้วยก็คือน้ำเสียงนะครับน้ำเสียงเนี่ยมีให้เลือกแบบดุดันบีบคั้นนะอันนี้ก็จะเป็นเป็นคล้ายๆกับเซลล์ที่ hard sell หน่อยอะไรแบบนี้นะครับกับอีกอันนึงก็จะเป็นสุภาพอ่อนโยนนะครับหรือจะไม่เลือกก็ได้นะครับตั้งแต่ตัวประสบการณ์ไล่ลงมาเนี่ยจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับแต่ว่าการใส่กับไม่ใส่ มีผลให้ hook ที่ได้แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากให้ลองทำหลังจากสมัครใช้งานเนี่ยนะครับหลังจากเอาไปใช้เนี่ยนะครับก็คือลองทำทั้งแบบที่ว่าเราไม่ต้องเรากรอกกรอกน้อยๆก็ได้นะครับคือต้องบอกว่าการทำโฆษณาเนี่ยเราเล่นอยู่กับไอเดียใช่ไหมครับเราจะเป็นคนสุดท้ายที่เคาะว่าไอเดียไหนดีหรือไม่ดี เอ ไอ จะเป็นเหมือนทีมงานที่เขาจะคอยเขาจะ brainstorm ไอเดียมาให้กับเรานะครับเราก็ feed ข้อมูลไปให้เขาหลายๆแบบลองทั้งแบบที่กรอกแค่นี้กรอกน้อยๆนะครับ แล้วก็ submit ให้เขา generate ขึ้นมานะครับให้เขาส่งงานมาให้เราดูว่าผลลัพธ์ดีไม่ดีนะครับถ้าเราชอบเราก็เอาไปใช้ถ้ายังรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบลองกรอกประสบการณ์เพิ่มดูนะครับอ่าเช่นประสบการณ์ยอดขายตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอประสบการณ์ต้นเหตุแห่งปัญหาพวกพ้องอะไรเหล่านี้ถามว่าเอาจากไหนก็ไปที่ เอ ไอ แล้วก็กลับไปใช้ตัว Copycraft ตัวนี้ก็ได้นะครับพอได้มาแล้วก็เริ่มลองเอามากรอกลองกรอกบางอย่างลองไม่กรอกบางอย่างลองกรอกทั้งหมดลองเล่นหลายๆแบบนะครับแล้วก็ลอง generate ซ้ำๆดูนะครับหมายถึงว่าด้วยด้วย input ที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับน้ำเสียงด้วยนะนอกเหนือจากนี้นะครับนอกเหนือจากการกรอกหรือไม่กรอกข้อมูลบางอย่างเนี่ยข้อมูลแต่ละอย่างที่กรอกอะครับเราเองก็ยังสามารถที่จะบิดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปได้เช่นสมมุติว่าผมขายคอร์สสอนยิง ad TikTok นะแล้วประโยชน์เรียนรู้วิธียิง ad TikTok อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะได้ผลลัพธ์อย่างหนึ่งถ้าผมแก้ตรงนี้เป็นแก้ปัญหาแก้ปัญหา Facebook Ad ค่า ad แพงแบบเนี้ยเปลี่ยนจากประโยชน์ของการ ประโยชน์ที่แบบได้อะไรสักอย่างมาเป็นแก้ปัญหาอะไรสักอย่าง hook ก็จะเปลี่ยนไปอีกเช่นเดียวกันนะครับอนอกจากนั้นเนี่ยถ้าใครมีมีลูกค้าจริงๆแล้ว แล้วมีรีวิวจริงๆแล้ว สามารถเอารีวิวมากรอกก็ได้นะครับ เช่นลูกค้าบอกว่า เอ่ออะไรดีอะลูกค้าบอกว่าเอ่อทำเอ่อเรียนแล้วได้ ROAS สามเท่าอะไรเงี้ยเป็นต้น เราก็สามารถมาบอกได้ว่าประโยชน์คืออยิง ad TikTok ใช่ไหมครับ ให้ได้ ROAS สามเท่าบวก การใส่ Input ที่แตกต่างกันแบบนี้ผลลัพธ์แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นนะอยากให้ลองกรอกกับไม่กรอกนะกรอกแบบหนึ่งกรอกอีกแบบหนึ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ generate หลาย ๆ แบบดูนะครับ สุดท้ายแล้ว เราก็มาไล่ดูไอเดีย แล้วก็ select เอาไอเดียที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้แจ่มนะ อันนี้เราอ่านแล้วเรารู้สึก เฮ้ย น่าสนใจจึกดึงดูดน่าไปต่อ เอาอันนั้นมาใช้เป็น headline หรือว่าเอาไปใช้งานต่อนะครับ อย่างเช่น เราอาจจะเอามาเป็นไอเดีย แล้วเราก็ไปเขียนโฆษณาจากไอเดียนั้นก็ได้นะครับ Hook Magician เอ ไอ เนี่ยผมทำขึ้นมาใช้งานเองจริงๆนะ เพราะว่าผมทำโฆษณาเยอะแล้วหลายครั้งมันตันมันคิดไอเดียไม่ออกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือไม่คิดแล้วนะครับ ก็คือใช้เจ้าเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยให้มันแล้วก็ gen หลาย ๆ แบบ แล้วก็มาไล่ดูอันไหนชอบ ก็เอาอันนั้นนะครับ แล้วก็ไปเริ่มเขียนโฆษณาจากจุดนั้นเลยนะครับ เอ ไอ ทั้ง สอง ตัวตรงนี้นะครับ จริง ๆ แล้วอยู่ อีกเว็บหนึ่งนะของ Income in Click นะครับ แต่ว่าผมดึงเอาทั้ง สอง ตัวนี้มาใส่ไว้ใน INC Funnel Builder ให้กับผู้ใช้ Builder ของเรานะครับ สามารถใช้ได้ฟรีนะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะ เอาไปใช้ ช่วยเขียนคอนเทนต์กันเยอะๆนะครับ